Three, eighty-four and eighty-five. Okay, everyone, if you ready, let's go.
Okay, everyone, now we are on page number eighty-two ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า แปดสิบสอง กันนะคะ Repeat after your teacher and practice asking and giving answer. อ่า อันนี้ก็เป็นประโยคคำสั่งนะคะ บอกว่าให้นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครู แล้วฝึกถามตอบนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการถามเกี่ยวกับวันที่นะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆดูที่รูปภาพก่อนนะคะ ก็คือจะมีเด็กผู้หญิงอยู่สองคนในรูปภาพใช่ไหมคะ อ่า มีเด็กผู้หญิงใส่เสื้อสีม่วง แล้วก็ใส่เสื้อสีฟ้านั่นเอง โอเคค่ะ เด็กๆไปดูที่เด็กผู้หญิงที่สวมเสื้อสีม่วงนะคะ ดูที่ประโยคคำถามก่อนนะคะ อ่า เขาพูดว่า What's the date today? What's the date today? อ่า นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ What's the date today? ก็คือวันนี้วันที่เท่าไหร่ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูคำตอบกันนะคะ ดูว่าเด็กเสื้อสีฟ้าตอบว่าอะไรนะคะ It's the third of August. It's the third of August. ค่ะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ It's the third of August. อ่า โอเคค่ะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่ามันคือวันที่แปดสิงหาคมนั่นเอง อ่า ทีนี้เด็กๆมาดูตรงกรอบสีเหลืองๆนะคะ ดูที่ด้านซ้ายมือก่อนข้างล่างเด็กผู้หญิงเสื้อสีม่วงนะคะ เขาบอกว่า It's the second of July. It's the second of July. อ่า เด็กๆมาออกเสียงตามคุณครูนะคะ It's the second of July. โอเคค่ะ อ่า ประโยคนี้ก็จะแปลว่ามันคือวันที่สองกรกฎาคมนั่นเอง ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะคะ ขวามืออยู่ที่ด้านล่างเด็กผู้หญิงเสื้อสีฟ้านะคะ เด็กๆออกเสียงตามคุณครูนะคะ It's July second, two thousand nine. It's July second, two thousand nine. อ่า โอเคค่ะ เรามาแปลกันนะคะ มันคือวันที่สองกรกฎาคม คศสองพันเก้า คศก็คือตัวย่อของคำว่าคริสต์ศักราชนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆ เรามาดูตรง ordinal number ก็คือตรงเลขลำดับที่นั่นเองนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ วันที่นะคะ เราจะเอาเลขลำดับที่มาใช้นะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการที่เราจะพูดวันที่ในภาษาอังกฤษเราจะพูดว่ายังไง อ่า อย่างเช่น ภาษาไทยเราก็จะพูดวันที่หนึ่ง สอง สาม แล้วตัวเลขในภาษาอังกฤษเราจะพูด one two three แต่ว่าในลำดับที่นะคะ เราจะไม่พูดว่า one two three เราจะเอาลำดับเลขลำดับที่นะคะ มาใช้แทนก็คือ first first อ่า อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เด็กๆมา ออกเสียงตามคุณครูกันเลยนะคะ ไปที่วันที่หนึ่งก่อนนะคะ ออกเสียงตามนะคะ first first อ่า เน้นเสียงสองตัวท้ายนะคะ first โอเคค่ะ ถัดมา second second อ่า ลงท้ายตัว d หรืออ่าอย่าลืมเน้นเสียงตรงตัว d นะคะ second ถัดมานะคะ third third อ่า นักเรียนอย่าลืมนะคะ ตรงเสียง th เราจะพูด th th นะคะ third แล้วก็มาเน้นเสียงตรงตัว d ด้วยนะคะ third third อ่า ถัดมาวันที่สี่นะคะ fourth fourth วันที่ห้า fifth fifth นักเรียนอย่าลืมเน้นเสียงลงท้าย th นะคะ อ่า ถัดมาวันที่หก sixth sixth วันที่เจ็ด seventh seventh วันที่แปด eighth eighth วันที่เก้า ninth ninth วันที่สิบ tenth tenth วันที่สิบเอ็ด eleventh eleventh วันที่สิบสอง twelfth twelfth สิบสาม thirteenth thirteenth สิบสี่ fourteenth fourteenth สิบห้า fifteenth fifteenth สิบหก sixteenth sixteenth สิบเจ็ด seventeenth seventeenth สิบแปด eighteenth eighteenth สิบเก้า nineteenth nineteenth ยี่สิบ twentieth twentieth ยี่สิบเอ็ด twenty-first twenty-first ยี่สิบสอง twenty-second twenty-second ยี่สิบสาม twenty-third twenty-third ยี่สิบสี่ twenty-fourth twenty-fourth ยี่สิบห้า twenty-fifth twenty-fifth ยี่สิบหก twenty-sixth twenty-sixth ยี่สิบเจ็ด twenty-seventh twenty-seventh ยี่สิบแปด twenty-eighth twenty-eighth ยี่สิบเก้า twenty-ninth twenty-ninth สามสิบ thirtieth thirtieth สามสิบเอ็ด thirty-first thirty-first อ่าโอเคค่ะ นักเรียนสังเกตดูตรงตัวเลขนะคะ ข้างบนตัวเลขมันจะมีสองตัวข้างบนใช่ไหมคะ ที่ที่อยู่บนตัวเลข อันนี้เขาจะเอาสองตัวที่ลงท้ายคำนะคะ ไปเขียนวันที่นะคะ นักเรียนจำได้ไหมที่เราอ่านกันก่อนหน้านี้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ตรงวันที่สองเนี่ย ตรงข้างล่างเด็กผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคำว่า second second เห็นไหม เขาเอาตัว nd ที่เป็นตัวสะกดลงท้ายของคำว่า second มาเขียนนะคะ มาไว้ข้างบนตัวเลขนั่นเอง นั่นก็คือการเขียนวันที่นะคะ เราจะเอาตัวสะกดสองตัวท้ายของคำศัพท์ที่เป็นของตัวเลขนั้นนะคะ ไปเขียนบนตัวเลขนะคะ ก็จะเหมือนประโยคที่อยู่ข้างล่างเด็กผู้หญิงเสื้อเสื้อสีฟ้านั่นเองนะคะ Please open your book on page number eighty-three ค่ะ ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า แปดสิบสาม นะคะ อ่า ทีนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเดือนนั่นเอง เด็กๆดูตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ที่มีเด็กผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะคะ อ่า โอเคค่ะ ไปดูตรงหัวข้อนะคะ months of the year months of the year ก็คือเดือนต่างๆของปี โอเคค่ะ เรามาเริ่มที่เดือนแรกกันเลยนะคะ เด็กๆดูตามคุณครูนะคะ แล้วไปฝึกออกเสียงตามครูนะคะ อ่า โอเค เดือนแรกนะคะ เดือนมกราคมนะคะ January January ก็คือเดือนมกราคม ถัดมา February February เดือนกุมภาพันธ์ ถัดมา March March เดือนมีนาคม เดือนที่สี่นะคะ April April เดือนเมษายน เดือนที่ห้า May May เดือนพฤษภาคม ถัดมา June June เดือนมิถุนายน เดือนที่เจ็ดนะคะ July July เดือนกรกฎาคม เดือนที่แปด August August เดือนสิงหาคม เดือนที่เก้า September September เดือนกันยายน เดือนที่สิบ October October เดือนตุลาคม เดือนที่สิบเอ็ด November November เดือนพฤศจิกายน อ่า เดือนสุดท้ายนะคะ เดือนที่สิบสอง December December เดือนธันวาคม อ่า โอเคค่ะ เด็กๆ เรามาดูตรงกรอบสีม่วงๆนะคะ ตรง answer the question answer the question ให้นักเรียนตอบคำถาม อ่า อันนี้เราเรียนมาแล้วเมื่อสักครู่ โอเคค่ะ เรามาดูตรงประโยคคำถามเลยนะคะ เขาถามว่า what's the date today? What's the date today? ก็คือวันนี้คือวันที่เท่าไหร่นั่นเอง อ่า นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปเลย ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ วันที่เท่าไหร่ Is the จุดจุดจุด of จุดจุดจุดอ่า โอเคค่ะ นักเรียนก็ไปเขียนลงไปเลยนะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่เดือนอะไร เราเรียนมาแล้ว เรียนมาทั้งวันที่แล้วก็เดือนนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ถ้านักเรียนจำวิธีเขียนไม่ได้ นักเรียนก็กลับไปดูหน้าก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมานะคะ โอเค next we gonna learn about fun festival in Thailand ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเทศกาลสนุกๆในประเทศไทยนะคะ อันนี้คุณครูว่านักเรียนต้องรู้จักกันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ต้องทราบกันแน่เลย เพราะว่าอยู่ที่ภาคเดียวกันกับเรานะคะ อยู่ที่ภาคเดียวกันกับเราเนาะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดของเราด้วยนะคะ โอเค นักเรียนพอจะเดาได้ไหมคะว่าเป็นเทศกาลอะไร อ่า นั่นก็คือเทศกาลผีตาโขนนั่นเอง โอเคค่ะ เราไปดูเนื้อเรื่องกันเลย Ghost Festival in Thailand เทศกาลผีในประเทศไทย อ่า เรามาดูกันว่าเป็นเทศกาลอะไรนะคะ There is a ghost festival in Thailand too. It's แห่ผีตาโขน Festival in Loei Province. แห่ผีตาโขน Festival is between June and July. People wear masks and dance in the street. They have a lot of fun.
โอเคค่ะเด็กๆ เรามาแปลเนื้อเรื่องกันนะคะอ่าตรงหัวข้อก็คือบอกว่าเทศกาลผีในประเทศไทยค่ะ ทีนี้เราไปดูตรงเนื้อเรื่องกันนะคะ มีเทศกาลผีในประเทศไทยด้วย มันคือเทศกาลแห่ผีตาโขนในจังหวัดเลย แห่ผีเทศกาลแห่ผีตาโขนจะอยู่ระหว่างเดือนมิถุนาและเดือนกรกฎาผู้คนนะคะก็จะสวมหน้ากากแล้วก็เต้นบนถนนนะคะ พวกเขาสนุกมากๆนั่นเองนะคะ
Page number eighty-four. Exercise A. Look, listen and tick or cross. ให้นักเรียนดูภาพฟังประโยคเกี่ยวกับเสื้อผ้าและเขียนเครื่องหมายถูก ถ้าประโยคนั้นใช่ หรือกากบาทผิดถ้าประโยคนั้นไม่ใช่นะคะ นักเรียนฟังดีๆนะคะ ในแต่ละข้อถ้าคุณครูพูดถึงสิ่งนั้น ถ้ามันใช่ให้นักเรียนติ๊กถูก หรือถ้าคุณครูไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้น ให้นักเรียนกากบาทผิดนะคะ โอเค number one I like to wear a dress. I like to wear a dress. Number two, I like to wear pants. I like to wear pants. Number three, I like to wear a jacket. I like to wear a jacket. Number four, I like to wear a t-shirt. I like to wear a t-shirt. The last page for today, page number eighty-five, exercise B, listen and tick A or B ให้นักเรียนฟังและเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะ หลังตัวอักษร A หรือ B ที่เป็นภาพคำตอบที่ถูกต้องอ่านักเรียนฟังดีๆนะคะ ในแต่ละข้อคุณครูออกเสียงของ A หรือ B นะคะอ่าถ้าเป็น A ให้นักเรียนติ๊กตรง A นะคะ
ถ้าเป็น B ให้ไปติ๊กตรงวงกลมข้างๆ B นะคะ โอเค number one a raincoat a raincoat number two a straw hat a straw hat number three a sweater a sweater.